พี่นนท์วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่ สิบแปด ครับ สิบแปด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เรามาทำ
วันนี้เรา
พุทธบูชากี่วันแล้วพี่
จะมาถวายเครื่องบูชานี่วันที่หกแล้ว
อ่า
แล้วก็เป็นการบูชา เอ่อ พรุ่งนี้เราก็จะเข้ามานั่งกรรมฐานกราบกันธรรมดา แต่วันนี้มีเครื่องบูชาด้วย เราจะถวายประทีปเป็นพุทธบูชากับองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ถวายผ้าห่มกับหลวงพ่อพุทธเมตตาด้วย
อ่ามีอะไรที่ทำให้เขาเป็นหมาพี่
คงอาจจะผิดศีลพลาดพลั้งผิดศีลข้อใดข้อหนึ่ง แล้วจิตเกิดอุปทานในการเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอย่างหมาไปเห็นหมากินสบายอะไรอย่างเงี้ย
อื
เป็นไปได้
ม แล้วชาตินี้เราควรทำยังไงเพื่อให้
ชาตินี้เราควรสร้างบุญกุศล
ชาติต่อไปเราไม่ควรเป็นอนาง
แล้วก็รักษาศีลห้าให้ดีให้บริสุทธิ์ แล้วก็สะสมบุญกุศล ให้มีกำลัง แล้วก็สร้างอินทรีย์นั่งสมาธิกรรมฐานสร้างอินทรีย์ให้แข็งแกร่งจะได้เกิดเป็นมนุษย์
อืม
ใช่
แล้วเมื่อกี้นั่งนี่ไม่ขยับเขยื้อนเลยนะ ตอนนั่งอยู่ในรถอ่ะ พอใกล้ถึงแล้วเบียดก่อน
ถึงเนาะ
ต้องเขี่ยเขี่ย
ฤาษีตามไฟเหรอคะ ตาไฟไหม ไม่ใช่ตามไฟ
ตามตาม พอดีไฟหมด
สวยงาม
หนูก็โดนพี่โอ๊ต ปากยาว
ตรงนี้ไหม เฮ้ยเดี๋ยวสาดกันเลยนะ
อืมโอเค
เย้สวยงาม ไม่ทำไม
ของหอม
เปลี่ยนพอดีเมื่อกี้
ใช่ไหม ร้อนใช่ปะ
ใช่
ไม่แบบ
โอ้โหมหาราชามากอ่ะ เงินนี่ครับ
อ่ะไม่ไม่ไม่ยังติดอยู่ แค่นางจะชอบ save แบตนาง
เป็นแฮชแท็กที่เราใช้นะ
สวยงาม
อือหือสวยจริง
บูชา ด้วยใส่
โอ้โหนี่สวยมากอ่ะ ถ้าได้กล้องพี่จุ๊บนะ ทีหลังเราต้องเอาซ่อนไว้ในนม
ได้นะเมื่อก่อนพี่เคยใช้
จริงเหรอ แต่ก็เข้ามาได้ถูกไหม